ติดกับหน้าจอ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมทางด้านซุ้มไก่อีสานบ้านเฮาพี่น้องครับวันนี้ครับในช่วงบรรยากาศค่ำๆจังซี่พี่น้องครับ เกลือเขาเรียบร้อยพี่น้องเนาะได้เก็บกงเก็บไก่บาดนี้พี่น้องครับ บรรยากาศช่วงค่ำๆพี่น้องครับเบิ่งกันพี่น้อง มาชมกันครับ ทางด้านซุ้มไก่อีสานครับวันนี้ มีบ่หลายครับ มีไม่เยอะแต่ 100% ครับพี่น้องครับเนาะ เอาแต่หัวกะทิไว้พี่น้องครับ เอาแบบแต่หัวกะทิไว้เลยพี่น้องครับ นี่ครับผม ตัวนี้ครับ อาทิตย์บางหัน ได้งานเลยครับบางหันนั้นอาทิตย์หัน งานสวยเลยพี่น้อง นี่นะครับผม เท่าตัวนี้นะครับ
ติดตามมาปลูกนั่น
ครับผม โลนซ่าพี่น้องครับ อาทิตย์นี้นะครับมีงานครับอาทิตย์นี้มีงานครับอาทิตย์นี้มีงานครับเจ้าโลนซ่าครับผม โลนซ่า อายุดีครับม่อนนี่ครับ อายุดีอายุอานามดีครับ ตัวนี้ อาทิตย์เฮือครับพี่น้องครับ เลี้ยงไปเลยครับพี่น้องเลี้ยงอาทิตย์ไปเลย มีงานครับ ตัวนี้อาทิตย์มันได้งานแล้วครับ โอเคถือว่า โอเคครับได้งานแล้ว ม่วนนี่ไปออกมาแล้วครับผมออกมาพร้อมกันเบิดเลยครับม่วนนี่
ออกงานหรือออกไกล
ออกงานออกงาน <laughs> เน้น เน้นเน้นอย่างเดียวพี่น้องครับเน้นแบบเอาแตหัวกะทิไปครับพี่น้องครับเน้นหัวกะทิไปเลย ซุ้มไก่อีสานของเราครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ชมบรรยากาศกินข้าวกินน้ำกินปลาแล้วครับเนาะเดี๋ยวสิเป็นการ เก็บไก่แล้วบัดนี้พี่น้องครับสิได้เก็บไก่เก็บกาแล้วบัดนี้ โอ้กาบ่มีมีแต่ไก่ <laughs> เก็บไก่เก็บกาแล้วก็สิจวดตัวเนาะ จวดเบาๆนั่งชมไก่คุยเรื่องไก่เรื่องกากันเนาะอ่ะ กินยาครับ สองคำๆนี่ทีละกินยากินยู่เข้าไป กินยาดีครับไก่นี่ต้องได้กินยาครับ เสาแรงครับได้วิตามินดีครับพี่น้องครับ ขาดบ่ได้ครับ คือยาครับผมต้องได้กินยาครับ ซุ้มไก่นมมะลำโอ้ซุ้มไก่ <laughs> อีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ ขอลาเพียงส่ำนี้กันแล้วกันครับขอ ฝากติดตามซุ้มไปนำในกันแล้วกันพี่น้องครับขอกล่าวคำว่า สวัสดี ครับ